แก้วแพตตี้ชวนกินดิบ Eat Me Raw Vegan Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วชวนเพื่อนๆมาทำสลัดนะคะ กับน้ำสลัด 3 สีนะคะ ด้วยมัสตาร์ดซอส บีทรูทซอส แล้วก็ และเพสโต้ซอสค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะทานสลัดบนกระหล่ำปลีม่วงนะคะ ค่ะสลัดแก้วใช้ Rocket Leaf นะคะ เป็นใบ Rocket นะคะ และตามด้วย cucumber นะคะ แตงกวานะคะ หั่นเป็นท่อนยาวๆนะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ หั่นเป็นท่อนยาวเช่นกันนะคะ วางตกแต่งเป็นแยกๆเป็นสีๆเลยนะคะ ตามด้วยบีทรูทนะคะ บีทรูทสดนะคะ เพื่อนๆ ตามด้วยผัก rocket นะคะ เพิ่มสีเขียวนิดนึงค่ะ ค่ะ แก้วใส่สับปะรดนะคะ หั่นเป็นท่อนยาวเช่นกันนะคะ ค่ะ แก้วก็เติมบีทรูทเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกมันสีมันจมลงไปนะคะ แล้วก็เพิ่ม บีทรูทนะคะ ค่ะเราทำสลัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งหน้าสลัดเลย โดยการ นะคะราดนะคะเพสโต้ซอส ทั้งบนนะคะ ค่ะ วิธีการทำเพสโต้ซอสเพื่อนคลิกดูได้ที่ลิงก์ข้างบนนะคะ ค่ะ ตามด้วยบีทรูทซอสนะคะ วิธีการทำบีทรูทซอสนะคะ สลัด dressing นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ข้างบนเลยนะคะ ตามด้วย homemade mustard sauce นะคะ วิธีการทำสลัด dressing นะคะ เพื่อนๆสามารถจะชมได้นะคะ ที่ลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศราชินีนะคะ ตัดเป็นวงกลมๆนะคะ ระวังตกแต่งได้ตามชอบใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วแก้วใส่เมล็ดฟักทองนะคะ กับถั่วอัลมอนด์นะคะ ก็โรยแต่งหน้าให้ดูสวยงามเลยค่ะ ถั่วจะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยนะคะ อร่อยมีประโยชน์ด้วยค่ะ ค่ะต่อมาแก้วจะเพิ่มรสชาติของสลัดนะคะ ด้วยอะโวคาโดค่ะ อันนี้เอามาตัดเป็นแว่นๆเล็กๆนะคะ แล้วก็วาง ตกแต่งได้ตามชอบใจเลยค่ะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ สลัดนี้เป็น raw สลัดนะคะ ที่สามารถจะทานได้ตั้งแต่ตัว cabbage สีม่วงเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแนว healthy นะคะ Serve in Style นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe ในช่องแก้วแพตตี้ Love Fit Inspirer ด้วยนะคะ ในวันนี้ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปของแก้วเลยนะคะ สวัสดีค่ะ